สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผม guardian นะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า The Legend of Korra นะครับ ก็เกมนี้นะฮะก็เพิ่งออกมาเมื่อเมื่อวานนะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีสนุกดีมันมากนะครับ แต่ว่าระบบต่างๆมันอาจจะไม่ค่อย คะแนนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ถ้าเล่นเอามันนี่คือมันมากๆสำหรับเกม The Legend of Korra นี่ก็ มีเนื้อเรื่อง มาจากถ้าใครใครที่เคยดู The Last Airbender นะครับ ก็ไอที่ ไอเนนไอเนนที่มันใช้พลังดินดินน้ำดินน้ำลมไฟได้ นี่นะครับคือเรื่องเดียวกันนะฮะแต่ว่าเป็นอีกภาคหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเนนเนนคนนั้นเป็น avatar avatar ที่ที่ที่สามารถใช้ดินดินน้ำลมและไฟได้นะครับ และเกมนี้คือตัวละครที่มีชื่อว่า korra นะครับเขาคือ avatar คนปัจจุบันนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้จะมีเนื้อเรื่องในช่วงไหนและเป็นยังไงความมันจะอยู่ระดับไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่า ก็จะขอเล่นเกมนี้สับไปสับมาระหว่าง To the Moon นะครับ เพราะว่า To the Moon ก็ต้อง ใช้เวลาแปลใช้เวลาเกลาพอพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าอีกอย่างหนึ่งเกมนี้แม่งไม่มีซับนะครับ แม่งเขียนติ๊กถูกในใน Steam ว่ามีซับไตเติลแต่ทำไมกูเล่นแล้วกูไม่เห็นเจอซับเลยวะ เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ controller ไม่มีปรับปุ่มด้วยเย็ดแม่ม <laughs> เย็ดแม่มเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย บอกว่ามีซับไม่มีซับเลยนะครับ นะ display หมดแล้วนะครับ ไม่มีซับไตเติลเลย นะครับ มารู้สึกเป็นหวัดว่ะ New Game Normal ก็พอนะครับ อย่าไปเล่นโหมดที่มันยากเกินความสามารถ
Earth,
ดิน
fire,
ไฟ
air,
ลม
water.
น้ำ
Only the Avatar
ผู้ที่เป็น avatar จะ
can master all four elements
สามารถใช้พลังทั้งสี่ธาตุได้อย่างสบายสบาย
and bring balance to the world.
และเขาคนนี้ก็คือผู้กอบกู้โลก นะครับ avatar คือคนที่สามารถใช้พลังสี่ธาตุได้ และคนล่าสุดก็คือ korra นั่นเอง ฮ่า ว้าว ที่ไหนมาเนี่ย ว้าว มาถึงจัดเลยเหรอวะ มันใช่เหรอนาย โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะนี่มันสู้กับตัวอะไรวะเนี่ย สัตว์ประหลาดเหรอวะ โว้มาถึงไฟเลยมาถึงไฟเลย ยังไงกู โอ้โหครับผม โอ้โหน้ำแข็ง วู้ฮู้ เฮ้ยเปลี่ยนได้วะพลัง โอ้โหบาซูก้า น้ำแข็งมาดิ ดึง หนุมาน ว้าว ไป วู้
Water.
water น้ำ โอ้โหครับผม เออ เอาไปดิ ขึ้นมา ว้า เอิร์ธดิน ไปไป หนึ่ง น้อง ว้าวโอ้โหดินครับผม โอ้ยเชี่ย
Fire.
ไฟมาไฟเอาเชี่ยกูกิ้งทำไมกูกิ้งงี้วะ ขึ้นไปเออลูกทีมนาจายสัตว์ วู้ฮู้ อือโอ้โหเชี่ยมันจะเร็วไปไหน โอ้เย็นเย็นเม่มเย็นเม่มเย็นเม่มโอ้โห ไหนลมลมโอ้โหครับผม วู้ฮู้ โอ้โหลมแม่งโอ้พายุรอบตัวเชี่ยลมแม่งโคตรโกงอ่ะ โกงจริง ครับผมโอ้โหพุ่งเข้าไป
Only the Avatar can master all four elements and bring balance to the world.
สำหรับ avatar นะ ครับก็สามารถใช้พลังได้ทั้งดินน้ำลมและไฟ โอ้โหครับผม ใครหัวเราะใครหัวเราะกู avatar คือคนที่สามารถใช้พลังได้ทั้งดินน้ำลมและไฟนะฮะก็ตอนนี้ avatar คนล่าสุดก็คือ korra นั่นนั่นเองนะครับ เอาไว้เอาไว้กูสลับสับเปลี่ยนครับผมอุ้ยเชี่ย ไอเชี่ย แม่งบังคับให้กูกิ้งนี่หวะ เอาละไว้ถูกลุมใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือไม่ ครับนะฮะ เต็มจอเลย จะเป็นยังไงต่อไป หนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ แน่นอนนะครับให้เรารู้ <laughs> ให้เรารู้ก่อนว่า ตอนใกล้จะจบเนี่ยเราจะเจออะไรนะฮะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในการแข่งขันนะครับเอ่อโปรอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันเป็นการแข่งขันที่ต้องทำให้อีกฝั่งตรงข้ามอ่ะตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือตกไปฝั่งหน้าอันนี้คือเพื่อนเพื่อนร่วมทีมของ korra นะฮะ เป็นไฟ bending นะครับผู้ใช้ไฟกับ earth bending นะกับผู้ใช้ดินนะฮะ ซึ่ง korra เป็นผู้ใช้น้ำนะครับ
Uh, guys, can we focus?
อ้าวโดนโกงนี่หว่า
Huh, thanks a lot, guys.
โอ้ย
Okay, bring it on.
กฎกติกาคือถ้าทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง หล่นฝั่งตรงข้าม หล่นไปข้างหลังเวทีก่อนก็คือชนะนะครับ โอเค สามลุมหนึ่งเหรอ มึงโกงตั้งแต่เริ่มแรกมาดิครับผมอ้าว โอ้โหเชี่ย มันโกงสัตว์ครับผม เอาไปเอาไปแดกเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยตัวตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นไปไปแดก โอ้โหไอ้เชี่ย
One loser.
หล่นไปหนึ่งละจ้า เฮ้ยเชี่ยกูจะตายแล้ววะ
Take that!
กระเด็นไปซะ เฮ้ยมันจะตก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 ไปดิตกไปดิวะ โอ้โหเชี่ยตกไปแล้วเว้ย วู้ นะครับเมื่อเราผลักไปเรื่อยๆนะฮะเขาก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อกี้คือต้องผลักทั้งสามคนมาถึงจะค่อยๆเคลื่อนนะฮะ ซึ่งเรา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 จะไม่สามารถเคลื่อนที่เกินเขตไอ้เส้นๆนะครับที่มัน mark ไว้ กระเด็นไปนะครับมันจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นกฎกติกาของเกมนี้ แต่ว่ามึงเหลือคนเดียวแล้วยังไงทำไม ครับผม เท่คนเดียวลุยสามนะฮะ ชนะไปดิ วู้
We won!
you win
All right!
ว้าวชนะแล้ว ผู้ชนะคือนะครับทางฝั่งเราเนี่ยเองชื่อทีมอะไรจำไม่ได้แล้วแม่งไม่มีซับนะครับแล้วก็ต้องมโนอย่างเดียวนะครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับจากการแข่งขันฮะนั่นอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย
Hey, you! Stop!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิพวกแก ทำอะไรนะ
Hello?
เฮ้ย
Sir?
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
Are you all right?
คุณ ตาแก่นี่มัน นั่นไง เฮ้ยเอ้ย อะไรนะ เข็มเหรอเอ้ยเฮ้ย เอาโดนเข็มแทง เออ นั่นไงง่วงเลย ถูกพาไปขายแน่หนู korra korra เป็นนางเอกที่สวยนะเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ เอาละครับ chapter แรกนะครับโคตรสั้นนะครับจบไปนะครับเราจะไปต่อนะฮะ ให้ดูว่ามันเป็นยังไง ต่อเลยจ้า แล้วก็มากับช่วงที่สองนะครับก็คือ จากเมื่อกี้นี้เราถูกเข็มทำให้เรานอนลงแล้วเราก็ตื่นขึ้นมากับ อะไรสักอย่างหนึ่ง เธอตื่นแล้วอยู่เธอไม่ได้ ว้ายไม่ออกนะครับจากเข็มเมื่อกี้นี้ก็คือเข็มเมื่อกี้นี้สกัดพลังของ korra นะฮะทำให้พลัง korra หายไปนั่นเอง ตอนนี้ตอนตอนนี้เราต้องสู้มือมือมือเปล่านะ korra เป็นตัวละครที่มีพลังของวารีธาตุนะครับหรือว่าธาตุน้ำนั่นเองนะฮะ ว้าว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 
I gotta get to Air Temple Island. Maybe Tenzin can help me figure out what's going on.
โอเค
Hold it, Avatar!
ตอนนี้ไม่ใช้ใช้พลังไม่ได้อะไรอะไรทุยไอ้เหี้ยตอนนี้ใช้พลังอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วกูจะพลังทำไมวะ จะรอเรือหาพรีมึงปหรอ
I'm afraid I cannot allow you to leave now, Avatar.
แล้วมึงจะ หัวเราะทำไมเนี่ย เจ้า avatar จะมีไม่ไม่มีทางหนีพ้นได้หรอก ตอนนี้เราเป็น avatar นั่นเอง
Why are you doing this?
อะไรเนี่ย ไม่มีพลังกูก็สู้วะ
I might not be able to bend, but my fists still work.
โอ้โห โอเค ล็อก enemy ไม่มีพลังนี่มันดู เตะมั่ง อึ๊บ โอ้โหเชี่ย อึ๊บโอ้โหโดนเตะแล้วมันเขียวขจีอะไรเนี้ย โอเค วู้ โอเคตอนนี้เราต้องหนีแล้ว ล่ะ
Mulan's gone. Why are the chi blockers still here? Old guy must be calling the shots. But who is he?
ไอ้พวก นี้ก็คือไอ้สปิริตนะครับก็คือเอาไว้ซื้อของได้แต่อย่าถามว่าทำไมผมมี สามหมื่นนะครับก็คือลองเล่นไปก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าอันนี้รีเกมใหม่แต่ว่ารู้สึกว่าสปิริตจะไม่รีให้นะจะมีอยู่เหมือนเดิม ก็ดี จะได้เวลาแบบทำ part ต่ออะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเอ่อ ไปเก็บซ้ำอะไรมากมาย ว้าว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  เจ้า avatar อยู่นะ กูทุบแม่ง อึ๊บ เคาน์เตอร์ กูปั๊บรู้รู้รู้กูรู้อ่ะวู้ อัพเฮ้ย อึ๊บอ่าฮ่าฮ่าว้า กูเหนื่อยนิ้วนิ้วจะพัง มึงยืนรอทำไมตรงนั้นอ่ะ โอ้ยเชี่ยเตะปึ๊บปึ๊บ ถุยแม่งเลย ครับ ทำไมเราทุบ ท่าทุบน่ารักจัง โอ้โอเค อ๋อมันมันมันเป็นท่าเป็นท่าโจมตีตามท่าที่เราที่เราเปลี่ยนนะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีพลังออกมาเท่านั้นเอง งั้นท่าลมก็เหมาะสุดนะ work สุด เฮ้ยเอาธาตุไฟดีกว่า จากจากที่ลองท่าธาตุไฟเป็นท่าอ่าเป็นท่าในการ combo นะครับ มาครับผม อู้ไอเชี่ยไม่ได้ กูลมมาดีแล้ว ครับผมวู้ เออ อ่าต้องบอกว่าตัวละคร Korra นี่มีความสามารถในการใช้พลังสามธาตุนะครับก็คือ อ่าน้ำไฟแล้วก็ลมเอ้ยน้ำไฟแล้วก็ดินนะครับแต่ว่าธาตุลมนี่รู้สึกว่า Korra จะอ่อนอย่างมากเลย วู้ เออเตะไปที่ อึ๊บ มึงไม่เตะกูมาวะกูจะเคาน์เตอร์ เออโอ้โหครับ อึ๊บ วู้ฮู้แบง ตายห่าสองตัวเลย thank you teacher ที่มายืนใกล้กัน กูไปแล้ว โอเคทางนี้เก็บพวกไอเทมนะครับซึ่งก็ไอเทมพวกนี้จะมีผลต่ออ่า Spirit Energy นะครับตอนจบด่านนั่นเองนะครับจะไม่มีจะไม่ได้ มีอะไรมากมายนะ ไอเทมพวกนี้จะไม่เกี่ยวกับไอเทมสวมใส่นะครับ อัพอัพวู้ อึ๊บ อึ๊บอ่ะ แบงวู้ขอบคุณที่มาใกล้กัน ไกลแค่ไหนคือใกล้วะอึ๊บวู้ เย้ โอเคไปต่อ นอนี่เดสกะ โอ้โห เฮ้ยนี่ไง อัพอัพอัพ วู้ ว้าว ว้าวเออเออ อือ โอเค ได้ละครับผม อุ้ยเชี่ย แม่งไม่มีท่ากูมีได้แค่อุ้ยเชี่ย ไต่มันเออ โอ้โอ้ ไต่มัน ปาดขาไปทีหนึ่ง เตะแม่งทีหนึ่ง ครับผมเรียบร้อย
The chi blocker has never blocked my bending for this long before. I feel like my chi is completely gone.
ตอนนี้พลัง bending นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเบน
What did that old guy do to me?
bending คือถ้าคือเรียกพลังเวทมนต์นะครับก็เหมือนว่าพลังธาตุต่างๆที่สามารถใช้ในในโลกในโลกนี้จะเรียกว่า bending นะครับอย่างเช่น air bending นะครับ water bending fire bending นั่นเองนะครับ korra เป็นอ่าเป็นตัวที่เป็นตัวละครที่มีพลังธาตุวารีนะก็คือ water bending เป็นหลักนะฮะ ตอนนี้ avatar คือ korra นั่นเอง อ้าว อื้อกูเตะแม่ง โอ้ยเชี่ยงัดหน้ากูเหรอ ครับ เออ ไม่มีพลังมันลำบากจังเว้ย เออครับผม โอ้โหเชี่ย เตะแม่งเข้ามาใกล้โอ้โหเขียวขจีเขียวขจี มันจะเขียวไปถึงไหน ทุบแม่ง วู้ฮู้ อ่า นั่นไงชิบหาย คุณหลอกดาว ฮึบ โอ้โหเชี่ย เอื้อ ไปแม่ง วู้ฮู้ โอเค อันนี้น่าจะมีของนะครับ อ๋อตรงนี้ต้องไอ้พวกกำแพงนี้ต้องใช้พลังในการ
Break it!
ทำลายนะครับอย่างเช่นอันนี้ใช้พลังลมนะฮะ สีขาวๆเอาหน้าสีฟ้าอ่อนๆจะเป็นพลังลมนะครับสีนี้น้ำเงินจะเป็นพลังอ่าอะไรนะ น้ำ ครับ ไปตามทางก่อนดีกว่า
I know who can get me out of this maze. Naga!
ฉันต้องออกมาจากที่นี่ naga เธออยู่ไหนนะ naga เป็นสัตว์เลี้ยงของ korra นะครับก็เป็น หมีขั้วโลกหมีหมาหิมะ กูงงกับสปีชีส์มึงเหลือเกิน กูทุบแม่งเอ๊บ โทมัก ฮับฮับฮับ โอ้มันไม่ท่ามันยาก ครับผมว้าว กูไม่มีพลัง <laughs> เข้ามาใกล้หน่อยเออ วู้ ทางนี้ใช่หรือไม่ ฮัทฮัทฮัท โอ้ช่ะ ปั๊บ เออ เตะแม่ง อืมสองตัวสามตัว ครับผมวู้ฮู้ เย้ กระจอกวะ
Naga! Can you hear me?
นากาได้ยินฉันไหม บัดซบมันมันไปอยู่ไหนวะนากา หมาหมีของเรา กูเตะรถกับเกะกะจริงๆ วู้ ทุบแม่ง ทำลายรถพังนะครับ โคตรเทพ มามะ วู้ เออ พุ่งเอาไว้วู้ฮู้ เยี่ยม โอ้ยเชี่ย Thank you teacher see you again ลืมกระโดดลืมอะไรไม่ลืมลืมกระโดด กูทำได้เนาะ หนึ่งสองสามวู้ฮู้เรียบร้อยไป naga โอเค ต้องหนีจากที่นี่ก่อน ไปตามหา water bending ของเราที่หายไปนะครับที่โดนดูดไป ไอ้ชิบหายละ ยังไงพวกมึงเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็น Ghost Rider เหรอ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวก่อน อึ๊บ ว้าว ต้องเตะโทโรโลนะครับ กูได้ชื่อใหม่เออเชี่ยเอาชิบหายแล้วมึง เยอะไปแล้วโอ้โหเชี่ย เตะไหม ครับผม ไปไกลๆ เออ มันเยอะไปแล้วว่ะเฮ้ย ใช่ไหมเตะแม่ง ไอ้เชี่ย อึ๊บ ครับผมเออเชี่ย โอ้เชี่ย เยอะไปแล้ววู้ฮู้ เอื้อนั่นแหละ เตะไปไหนเออ โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหเชี่ย เยอะเยอะโอ้โหแม่งเฟสเฟสเฟสแล้ว
Naga, where are you, girl?
นากาอยู่ไหนนากา
I need your help.
กระเด็นไปหมด <laughs> โอ้ยชิบหายละ โอ้ยเชี่ย นั่นไง เฮ้ย นากา เดี๋ยวคอยดูว่าหมีหมาขั้วโลกมันเป็นยังไงนะครับนั่นไง ไม่ควรจะเรียกว่าหมี
Naga, good girl.
Naga เด็กดี
We've got to get to Tenzin. He'll know what to do.
เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วค่อยรู้ว่าเราจะทำยังไงต่อ เอาละครับเราต้องหนีออกจากที่นี่นะครับโดยการ เล่นมินิ
Okay,
เกม
let's get going, Naga.
Temple Run นะครับ Temple Run จริงๆนะ คุณคอยดูกันมัน Temple Run ยังไง นะครับ กูรู้แล้วนะ Temple Run ปะล่ะ ไอเชี่ย เป็นเกมแอคชั่นที่รวม Temple Run เข้ามาอยู่ในนี้ Checkpoint ว้าว กูรู้แล้วกูรู้แล้วโอ เค
Quickly, Naga.
นากะ เออ ครับผม ขวา เยี่ยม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  ครับผมอ้ายโอ้โหท่าสไลด์
Naga.
หอยพังพอดี น่าจะน่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อ่านางเอกเรียกว่า good girl นะครับ ก็คือเด็กดี แม่สาวน้อยเด็กดีของเรานะครับ นะครับก็ถลายสหอย เป็นรอยแผลเลยนะฮะ แอดแอด แอด แอดกูจะแอดทำไมแอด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  เดี๋ยวก็ล่วงจะ ชิบหายแล้ว ครับ
Let's give this another shot.
อย่ายอมแพ้ โกต่อ แอดอ่ะยังยังยังจะเล่นเมื่อกี้ไปซ้ายใช่ไหมลองไปขวามั่ง เพื่อทางจะง่ายขึ้นกว่าเดิม โอเคหลบ อ่าอุ้ยเชี่ยเอาโดนแล้วกันหนึ่งดอก โอเคเยี่ยม อ่าแอด แอด ขวา เฮ้ยใกล้ถึงวะ โอเคเราเห็นอ่าต้องเรียกว่า เห็น pos pos position อยู่ว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะครับ โอเค โอเคครับผม โอ้เยี่ยมวู้ฮู้โอ้โหเชี่ยมทางมันเริ่ม วนส้นตีน ขึ้นเรื่อยๆ โอเคเยี่ยมไอเชี่ยอะไรโอ้โห อะไรของแม่งวะ
I can do this.
Yes sir นะครับมา Temple Run ต่อนะครับ คือเมื่อกี้จังหวะทางมันกำลังไอ้นั่นพอดีไงมันกำลังขด ขดเป็นไม้ยมกเลย ขึ้นไป เยี่ยม อ่า โอ้กูเทพกูเทพในการเก็บของมาก ครับผม ได้เวลาสไลด์หอยแล้ว นากะ โอ้โห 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 หอยพัง เข้ามาแล้วสัตว์ ยาฮู Mission accomplished เรียบร้อยนะครับ หมาหมีขั้วโลกนะครับของเรานะครับ หนูนากา โอเค เรียบร้อยผ่านไปอ่าสอง chapter นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ chapter ที่สามว่าเราจะได้เจออะไรอีกนะครับ กับการดึงพลังกลับมาแล้วการมีพลังดินน้ำลมไฟในการเล่นเกมนี้จะมันแค่ไหนพบกันใหม่ใน part สองเร็วๆนี้นะครับ แน่นอนมาเร็ว เกมนี้จะมาเร็วกว่า To the Moon นะ เพราะว่าไม่แม่งไม่มีซับให้กูแปลนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน chapter ที่สามนะครับ ไอเทมโบนัสก็คือเก็บไปก็ไม่ได้อะไรแค่มาเป็น energy ตอนท้ายเฉยๆนะฮะ โอเค เจอกันใหม่ chapter ที่สามกับ chapter ที่มีชื่อว่าอ่า Naga Running Air Temple Islands โอเค
I have always.
สามารถซื้อของในช็อปได้แล้วนะครับ
Hello, Korra.
ครับผม ครับผม เรารู้แล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่part หน้าจริงๆแหละ บ๊ายบาย